ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้ามารับฟังนิยายวาย เรื่อง เป็นแฟนยักษ์ วันนี้ขอนำเสนอเป็นบทที่ 17 บทนี้มีชื่อว่า สถานะที่ต้องการความชัดเจน นักเขียนโดยปริยวิศว์ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกๆบทนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ เพราะผมเอง เป็นคนเลือกที่จะใช้คำว่าหวงแหน แทนคำว่ารัก เพราะผมเอง ไม่อาจจะนิยามความรู้สึกทั้งหมด ที่มีต่อไอ้ซุนได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนของความรู้สึก การใช้คำว่าหวงแหนแทนคำว่ารัก อาจจะดูแปลกสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับผมแล้ว มันคือวิธีการที่ดีที่สุด ในการสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจ ความรู้สึกที่มีต่อไอ้ซุนนั้น ไม่สามารถถูก จำกัดด้วยคำว่ารักเพียงอย่างเดียว ไอ้ซุนเป็นมากกว่าคนที่ผมรัก มันคือเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นคนที่เข้าใจผม ในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นวันที่ดี หรือวันที่เลวร้าย มันคอยอยู่เคียงข้างผมเสมอ ความห่วงใย ที่ผมมีต่อมันนั้น ลึกซึ้ง และซับซ้อน เหมือนกับการถือครองสิ่งที่มีค่า และไม่อยากให้ใครมาแตะต้อง ผมมักจะนึกถึงช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกัน ตั้งแต่การนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ในสวนสาธารณะ ไปจนถึงการเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ในวันหยุด ทุกช่วงเวลาเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีความหมาย และผม รู้สึกว่าการมีไอ้ซุนอยู่ข้างๆทำให้ชีวิตของผม แลดูมีสีสันมากขึ้น ความหวงแหนที่ผมมีต่อไอ้ซุน ไม่ได้หมายความว่า ผมต้องการควบคุมหรือทำให้มันรู้สึกอึดอัด แต่เป็นการแสดงออกถึงความสำคัญ ที่มันมีต่อชีวิตผม ผมอยากให้มันรู้ว่า มันมีค่ามากแค่ไหนในสายตาของผม และ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความสัมพันธ์นี้ แต่ทว่า ความรู้สึกที่มากเกินกว่าจะบรรยายเหล่านี้ มันยังไม่มากพอ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมจึงได้รู้สึกว่า ทำยังไงไอ้ซุนก็ยังคงไม่พอใจสักที ผมยังคงรู้สึกว่า ผมทำให้มัน รู้สึกอึดอัดอยู่เสมอ ยักษ์ มึงอยากได้น้ำเปล่าสักแก้วไหม ไม่ แล้วกาแฟล่ะ เอาไหม เดี๋ยวกูไปชงให้ ไม่ต้อง งั้นเอา ทำไม ดูซีรีส์จนเบื่อแล้วเหรอ มึงถึงได้มาวอแวกู เปล่าวอแวสักหน่อย ชิ ไปดูซีรีส์ต่อก็ได้ บางครั้ง ผมก็รู้สึกกลัว ที่จะสูญเสียไอ้ซุนไป อีกทั้ง กลัวว่าความสัมพันธ์ที่เรามี จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล หรือว่า อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทนที่ ความรู้สึกนี้ทำให้ผม ต้องระมัดระวังในการแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเอง ผม ไม่อยากให้มัน รู้สึกว่า ผมเป็นคนที่หวงแหนมันมากจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่มี อยู่ในใจได้เช่นกัน ไอ้ยักษ์ วันอาทิตย์นี้ มีงานเลี้ยงรุ่นประจำปี ไอ้ชินมันฝากให้กูมาถามมึงว่า มึงจะไปไหม ไอ้ชินเนี่ยนะ ฝากให้มาถาม ก็ใช่ไง ฝากให้มาถามอ่ะ เหรอ เอา เราเงียบทำไมอ่ะ จะไปหรือไม่ไป ตอบมาสิ มึงอยากไปไหม เกี่ยวอะไรกับกู มันบอกให้ถามมึง ไม่ใช่ ให้มึงมาถามกู ถ้ามึงไม่อยากไป เราก็ไม่ต้องไป เหรอ อือฮึ จากนั้นไอ้ซุนมันก็เงียบไป ราวกับใช้ความคิด แน่นอนว่า ผมไม่รู้ว่ามัน กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ถ้าให้เดา ผมคิดว่ามันคงไม่อยากไปพบเจอผู้คนมากมาย เหมือนที่เคยเป็นมา ไม่ไปก็ได้นะไอ้ซุน ไม่ต้องฝืนหรอก ถ้ามึงไม่อยากไป ผมคิดว่ามันจะต้องซึ้งใจที่ผมเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของมัน แต่ ก็เปล่าเลย หลังจากที่ผมพูดประโยคนี้จบ ไอ้ซุนมันก็เงียบต่อไปอีก ราวกับว่า ผมพูดอะไร ผิดไป ยังไงอย่างนั้น แปลกจัง ซึ่งผมก็ได้แต่รอ ให้มัน เป็นฝ่ายพูดขึ้นมาก่อน ว่าไง งั้นกูอยากไป ชิ เอา เฮ้ย โกรธอะไรของมึงเนี่ย ซุน ก็จริงอยู่ที่ว่า วันทั้งวัน วงเล็บ ทั้งวันเกือบจะทั้งคืนด้วย ผมเอาแต่ก้มหน้าทำงาน นอกจากนั้นก็คือ ออกไปพบปะเจรจากับลูกค้าข้างนอก แต่แล้วยังไงล่ะ ผมทำอะไรผิด รู้แหละว่าไม่ค่อยมีเวลา ได้กุ๊กกิ๊กหวานแหววหรืออะไรทำนองนั้น หรือว่ามันจะโกรธผม เรื่องนี้งั้นเหรอ ฮะ จริงสินะ มันน่าโกรธจะตายชัก เพราะอะไรนะเหรอ เพราะตั้งแต่คืนนั้นมา ผมก็ไม่ได้แตะต้องตัวมันอีกเลย เอาเถอะนะ ผมยอมรับก็ได้ว่าผม พยายามหลีกเลี่ยงที่จะใกล้ชิด กับคู่ใหม่ปลามันของผมคนนี้ และก็บอกตามตรงอีกอย่างก็คือ ผมยังสลัดคำว่าเพื่อนสนิทระหว่างเรา ออกไปจากใจได้ ไม่หมดสักที ในที่สุดเรา วงเล็บหมายถึงไอ้ซุน ก็ตัดสินใจมาร่วมงานเลี้ยงรุ่น ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่ง ในปีนี้ เป็นปีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการที่สุด เท่าที่เคยมีมา แต่อะไรมันก็ไม่น่าเชื่อ มันน่าเหลือเชื่อมากๆ กับการที่คนตีกรอบให้กับตัวเองมาตลอดอย่างไอ้เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อของผม จู่ๆก็ตัดสินใจมางานนี้ เพื่อ ผมคิดว่าไอ้ซุนมันไม่อยากมาซะอีก ลำพังแค่ก้าวเท้าเข้ามาในงาน ไอ้ซุนมันก็เริ่มตัวสั่นงันงกแล้ว แล้วแบบนี้มันจะรอด หรือจะร่วง ก็ลองคิดดู เฮ้ย งานใหญ่ใช่ไหม นั่นสิ มึงดูสิไอ้ชิน ตรงนั้นมีซุ้มกิจกรรมภายในงานด้วย นี่มันงานเลี้ยงรุ่นหรือว่างานมหาลัยจัดขึ้นเองวันนี้ สุดยอดเลย จะว่าไป เห็นเขาว่ากันว่า พี่โจ๊ก พี่ชายของไอ้แจ็ค มันรวยมากเลยนี่ สงสัย จะได้งบประมาณจากพี่ชายมาเยอะ ประธานรุ่นของพวกเราชื่อไอ้แจ็ค ได้ยินว่าพี่ชายของมัน ร่ำรวยเงินทองอย่างที่ไอ้ปอนมันบอก จัดงานซะใหญ่โตสมฐานะ ยังกับเป็นงานของตัวเองคนเดียว แล้วเพื่อนก็มีหน้าที่มาเป็นสักขีพยาน วู้ฮู้ฮู้ ดูตรงนั้นสิน่าตื่นเต้นสุดๆเลย แม่ ตื่นเต้นตลอดแหละมึงไอ้ปอน ก็มันน่าตื่นเต้นจริงๆนี่ นะไอ้ซุน เอ๊ะ ว่าแต่ ไอ้ซุนมันเป็นอะไรอะไอ้ยักษ์ จะเป็นอะไรได้ล่ะ ก็โรคกลัวคนกำเริบไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยากมาทำไม เป็นไง เจอคนเยอะๆโรคเก่ากำเริบขึ้นมาแล้วล่ะสิ เปล่าซะหน่อย ไอ้ซุนมันตอบผมเสียงอ่อย ไม่ต้องมองนานก็รู้ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมพูด จะบอกว่าผมคอยสังเกตมันตลอด ตั้งแต่เข้างานมาก็ไม่ผิด ดูจากสีหน้าก็รู้ ว่า มันไม่โอเค จากนั้นผมก็หยุดเดินทันที ก่อนจะดึงร่างของมันให้หันหน้ามาหาผม แล้วก็เอื้อมฝ่ามือหนา ขึ้นไปวางแหมะลง ตรงกลางกระหม่อมของคนที่เอาแต่ก้มหน้ามองพื้น อยากกลับเมื่อไหร่ ก็บอกนะ เข้าใจไหม ตอบมาก่อน ถามว่าเข้าใจไหม แค่พยักหน้าก็ได้ โอเค งั้น อยู่ใกล้ๆกูไว้ เอาจริงๆในระหว่างที่ผมไปอยู่ต่างประเทศตั้งหลายปี ไม่รู้ไอ้ซุนมันต้องเผชิญ กับเหตุการณ์อะไรบ้าง ในสมัยนั้น รุ่นเรา คนที่มีแฟนเป็นเพศเดียวกัน ก็น่าจะมีมันนี่แหละเป็นผู้บุกเบิก คงจะต้องเจอกับความกดดัน พร้อมทั้ง กระแสกดดันแรงๆ ต่างๆมากมายเลยทีเดียว ยักษ์ เฮ้ยทางนี้ ทันใดนั้นเองเสียงใสๆของสาวร่างเล็กก็ดังแทรกขึ้นมาเรียกชื่อของผม พร้อมโบกมือทักทาย เสียงดังลั่น เธอคนนี้ฉีกยิ้มกว้างจนตาปิด ราวกับดีใจหนักหนาที่ได้เจอผม เอาจริงๆนะ ผมจำเธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำหวัดดีนิ่ม ไม่เจอกันนาน ยังสดใสไม่เปลี่ยนเลยนะ แหม ปอน จะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ ก็ชมจริงๆ เจอทีไรก็สดใสตลอด อย่างกับปอนไม่สดใสอย่างนั้นล่ะ <laughs> เอ๊ะ เราก็สดใสเหรอ ไอชิน กูก็สดใสเหรอวะ มึงก็สดใส <laughs> งั้นก็จะถือว่าเป็นคำชมเหมือนกันละกัน <laughs> แล้ว ยักษ์ กลับมาเมื่อไหร่เหรอ อ๋อ กลับมาได้สักพักแล้วล่ะ แล้วจะอยู่ไทยตลอดไปไหม ตอนนี้ที่วางแผนเอาไว้ ก็ไม่ได้จะไปไหนนะ งั้นเหรอ ดีใจจังเลยนะ น้ำเสียงของเธอในตอนที่คุยกับผม สดใส อย่างที่ไอ้ปอนมันว่า หนำซ้ำในแววตาก็ส่องประกายมาทางผม มันลึกซึ้งเกินจะคาดเดาได้ ซึ่งอะไรอะไรมันก็ไม่ต่างจากที่ผมคิดไว้เลย แล้ว ตอนนี้ ยักษ์โสดอยู่หรือเปล่าล่ะ นั่นไง มันไม่ผิดจากที่ผมคิดเอาไว้เลยสักนิด นอกจากผมจะเป็นตัวเด่น และดึงดูดสายตาของคนในงาน ตั้งแต่ที่ก้าวเท้าเข้ามาแล้ว ยังเหมือนว่าแสงสปอตไลท์ก็คอยส่องสว่างมาทางผมอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย จนทำให้เพื่อนรุ่นเดียวกัน แวะเวียนเข้ามาขอชนแก้วและพูดคุยด้วยไม่เลิก ในที่สุด เธอคนนี้ก็ยิงคำถามนี้ออกมาจนได้ จากนั้นผม ก็บังเอิญสังเกตเห็นไอ้คนที่อยู่ข้างๆมันยืนตัวแข็งทื่อ สองมือกุมกันไว้แน่นไม่ยอมเงยหน้า วงเล็บ ไอ้เรื่องไม่ยอมเงยหน้า ก็ไม่ยอมเงยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วยังอยากจะมาทำไม น่าโมโหจริงๆนั่นสิยักษ์ เราเองก็อยากรู้ เพราะว่า เรา แอบชอบยักษ์มานานแล้วนะ เอ๊ะ เธอมาชิงบอกชอบยักษ์ก่อนเราได้ยังไงอะซาร่า ของอย่างนี้ใครดีใครได้นะนิ่ม ถ้าขืนชักช้าเป็นเต่าอย่างเธอ ก็อดกันพอดีนะสิ แต่เราเป็นคนถามยักษ์ก่อนนะ แล้วไงล่ะ เอาละเอาละ สาวๆตอนนี้ผม มีคนที่ผม หวงแหนอยู่แล้วนะครับ และไม่คิดว่าจะมีคนอื่นได้อีก คนคนนั้นก็คือคน ที่ยืนอยู่ข้างๆผมตอนนี้ แล้วก็ช่วยจบคำถามต่างๆนานา ของพวกเธอ ลงด้วยนะครับ ผมเริ่ม ไม่ชอบใจซะแล้วล่ะ การใช้คำว่าหวงแหน จึงเป็นการสื่อสาร ที่ตรงไปตรงมาและจริงใจ มันบ่งบอกถึงความสำคัญของไอ้ซุนในชีวิตผม และแสดงให้เห็นว่า ผมพร้อมที่จะดูแล และปกป้องความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่ ผมไม่ต้องการให้มันรู้สึกว่า มันเป็นเพียงแค่คนรัก แต่เป็นคนที่ผมหวงแหน และอยากให้มันมีความสุขต่างหาก จากนั้นผมจึงได้เอื้อมมือไปกุมมือที่เย็นเฉียบ ของไอ้ซุนเอาไว้ตลอดเวลา แปลกที่ผมไม่ได้รู้สึกอายเลยสักนิด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ออกจะ รังเกียจเลยด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดแล้ว ความรู้สึกที่มีต่อไอ้ซุนคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมมีความหมาย และการเลือกใช้คำว่าหวงแหนแทนคำว่ารัก เป็นการยืนยันว่า ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ให้คงอยู่ ตลอดไป จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 17 ของนิยายวายเรื่องเป็นแฟน "ยักษ์" นะครับ หวังว่านิยายวายบทนี้จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านที่กดเข้ามารับฟัง มีความสุขในการรับฟังนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้คุณผู้ฟังพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ อวยพรคุณผู้ฟังล่วงหน้าและก็ จะอวยพรให้คุณผู้ฟังมีความสุขตลอดไปรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับใครที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ